สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะคะ เราจะมาดูหมู่บ้านอะโวคาโดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคำว่าหมู่บ้านอะโวคาโดเป็นยังไงนะคะแล้วก็ผู้นำของชุมชนเขาพาเพื่อนๆในกลุ่มนะคะทำงานเกี่ยวกับอะโวคาโดยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามขวัญใจ Style ไปได้เลย
หมู่บ้านห้วยลาด ตำบลสันตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ที่ว่า ตั้งตั้งชื่อเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอะโวคาโดครับเพราะว่าปลูกอะโวคาโดแล้วได้ผล ที่ว่าได้ผลก็คือปลูกแล้วต้นมัน มันงามครับ แล้วก็ ผลผลิตก็ได้ได้ผลดี รสชาติก็ออกมาดีครับ ก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านอะโวคาโด อะไรเป็นแรงจูงใจให้อยากปลูกก็เพราะว่า ส่วนมากชาวบ้านทั่วไป แต่ก่อนนะครับ ก็ปลูกแต่มันข้าวโพดอย่างนี้ครับ
อืม
ก็อยากปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนมาปลูก ไม้ที่มันเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นไม้ที่ยืนต้นปลูกครั้งเดียวแล้วก็ไปได้นานนะครับหลายปี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมู่บ้านอะโวคาโดนะคะ ส่วนใหญ่ในอำเภอภูเรือนี้นะคะ เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ เป็นส่วนใหญ่เกษตรกรที่ปลูกนะคะ ในช่วงแรกๆยังไม่มีความรู้ในการเลือกพันธุ์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่สามารถปลูกอะโวคาโดได้ดีนะคะ มีแหล่งน้ำนะคะ มีแหล่งน้ำที่เหมาะสมนะคะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ และปลูกอยู่บนภูเขานะคะ อากาศจะค่อนข้างดีและอยู่ในที่สูงนะคะ แหล่งน้ำที่เห็นเป็นแหล่งน้ำที่มาจากตาน้ำนะคะ เป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ที่มีตลอดทั้งปีนะคะ ดังนั้นก็เป็น ข้อได้เปรียบของที่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่เองนะคะ ยังเป็นวิสาหกิจชุมชนที่สามารถนะคะมาท่องเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะนำ นักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นรถอีแต๊กนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมชม แล้วก็มีอะโวคาโดจำหน่ายนะคะ เด็ดจากต้นเลยนะคะ ในราคาไม่แพงเลยค่ะ ห้าสิบ บาทนะคะ การดูแลรักษาอะโวคาโดของที่นี่ก็จะใช้จุลินทรีย์นะคะ พวก อี เอ็ม พวกน้ำหมักนะคะ ก็จะใช้ทำให้ปลอดสารปลอดเชื้อนะคะ ขวัญใจ Style คิดว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เองก็ยังมีผู้นำชุมชนแล้วก็เกษตรกรก้าวหน้าที่ เริ่มมีการนำเอายอดพันธุ์ดีเช่นพันธุ์บูเจ็ดนะคะ เมื่อกี้เป็นพันธุ์บูเจ็ดมาเสียบลงบนต้นพันธุ์นะคะ หลังจากที่ ส่วนใหญ่เกษตรกรปลูกจากการเพาะเมล็ดซึ่งมันกลายพันธุ์อยู่แล้ว ถ้าใครติดตามขวัญใจ Style มาจะรู้ว่าการเพาะเมล็ดมันจะกลายพันธุ์นะคะ แต่มีมีวิธีการเริ่มมีผู้นำได้เริ่มต้นนำยอดพันธุ์ดีมาเสียบนะคะ บนต้นตอนะคะทำให้รู้ว่าที่อำเภอภูเรือเนี่ยในต้นนี้คือพันธุ์แฮสนะคะ สามารถปลูกพันธุ์แฮสได้แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เป็นสถานที่ที่ดีที่สูงจากระดับน้ำทะเล ห้าร้อย ขึ้นไป แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ที่ดี แต่อย่างไรก็ตามการเพาะเมล็ดนะคะ ก็มีการกลายพันธุ์ที่ดีเช่นพันธุ์นี้นะคะ ลักษณะการกลายพันธุ์เนี่ยคล้ายๆกับพันธุ์แฮสเลย แล้วก็เก็บเกี่ยวช้าด้วยรสชาติก็ดีด้วยนะคะ
ถึงแล้วนะคะ วัดป่าบ้านห้วยลาดนะคะ ที่นี่เป็น ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของบ้านห้วยลาดนะคะ นี่สวยมากๆเลยขวัญใจ Style แนะนำนะคะ ให้มาเพราะว่าเป็นสถานที่ที่วัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัด ของอำเภอภูเรือเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวกันนะ
บริเวณไม่ไกลนักจากหมู่บ้านอะโวคาโดนะคะ ก็จะมีวัดห้วยลาดนะคะ ซึ่งเป็นวัดมีชื่อเสียงในอำเภอภูเรือ เป็นสถานที่ที่เมื่อมาภูเรือและห้ามพลาดนะคะ ขวัญใจ Style ได้ไปดูนะคะ ได้ไปไหว้พระแล้ว ปรากฏว่าขวัญใจ Style ประทับใจมากๆ เพราะวัดที่นี่สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็พระพุทธรูปเองก็ดูงดงามนะคะ ที่สำคัญขวัญใจ Style ได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสของที่นี่นะคะ ได้ชื่อได้พูดถึงหมู่บ้านอะโวคาโดว่าเป็นหมู่บ้านที่ทางวัดเองได้ส่งเสริมให้มีการปลูกอะโวคาโด แล้วก็มีสถานที่ให้ชาวบ้านได้นำเอาอะโวคาโดที่ปลูกมาวางขายในบริเวณวัดด้วยนะคะ ปรากฏว่าหมู่บ้านนี้นะคะ ถ้าใครได้เข้าไปในหมู่บ้านอะโวคาโดเองเนี่ยจะพบว่ามีต้นอะโวคาโดหน้าบ้านทุกหลังนะคะ เป็นกุศโลบายของเจ้าอาวาสเองนะคะ ว่าควรจะปลูกอะโวคาโดแถมมีผู้นำชุมชนนะคะ ที่เข้มแข็งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะนะคะ พระพุทธรูปกันดีกว่า เห็นไหมคะว่าพุทธรูปสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่จะมาหมู่บ้านอะโวคาโดนะคะ ห้ามพลาดวัดห้วยลาดนะคะ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ไปเที่ยวนะคะในหมู่บ้านกันนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ บ๊ายบาย